นี่คือดอกลำโพงเสียงกลางขนาด สาม นิ้วที่เหมาะเอาไปทำตู้ระบบ หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ มากครับ เพราะว่าเขาจะให้เสียงเบสที่นุ่มลึก เสียงกลางที่ใสเคลียร์พุ่งไกล โดยดอกตัวนี้ก็จะเป็นของทางแบรนด์ เจ บี แอล ครับ โดยจะเป็นรุ่นใหม่ตัวหน้าขาว สำหรับหน้าตาของเขาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีเอามากๆนะครับผม เพราะว่าหน้าดอกของเขาก็จะเป็นหน้าดอกกระดาษ เป็นสีขาวผสมกับตัวใยสีดำนะครับผม แล้วก็ตัวราคาของดอกตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะถูกมากๆครับ เพราะว่าเขาจะมีราคาประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทบวกลบครับผม แล้วก็ตัวขอบโดนัทเขาก็จะเป็นขอบโดนัทอย่างหนาเลยนะครับผม เป็นตัวขอบยางหนาประมาณสัก แปด มิล แล้วก็ในส่วนของตัวโครงก็จะเป็นโครงปั๊มทรงสูงแบบนี้นะครับผม มีช่องลมด้านบนให้ช่องลมด้านล่าง spider ก็มีให้ โดยจุดเด่นของดอกตัวนี้ก็จะอยู่ที่ตัว voice coil นะครับผม เพราะว่าเขาจะมีขนาด voice coil ที่ใหญ่มากๆครับ พวก สาม นิ้วทั่วไปในท้องตลาดมันจะใหญ่ประมาณสัก ยี่สิบ มิลนะครับผม แต่ว่าดอกตัวเนี้ยมันจะใหญ่ประมาณสัก ยี่สิบหกจุดห้า มิลกันเลยนะครับ แล้วก็ตัว voice ก็จะเป็นไว้เดี่ยวอยู่ที่ สี่ โอห์มครับผมสำหรับตัวแม่เหล็กก็มีให้ขนาดใหญ่เลยนะครับผม เพราะว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวแม่เหล็กก็จะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบ มิล ขนาดความหนาก็จะอยู่ประมาณสัก สิบห้า มิล สำหรับการรองรับกำลังขับของดอกลำโพงตัวนี้ก็จะรองรับกำลังขับอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้า วัตต์นะครับผม สำหรับน้ำเสียงของดอกตัวนี้ก็ประมาณนี้เลย
ไม่ลืมน้อง เลย
สำหรับเรื่องเสียงของดอกลำโพงตัวนี้ก็จะได้ตัวเสียงซับเบสที่นุ่มลึกนะครับผม แล้วก็ในส่วนตัวเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องก็มีความใสเคลียร์กำลังดี ไม่ใสมากเกินไป ไม่อุ่นมากเกินไป แล้วก็มีเสียงคนร้องที่ค่อนข้างชัดเจนดีงามมากครับ ส่วนเสียงสูงเสียงแหลมก็ถือว่าพอมีนะครับ มีมากกว่าตัวดอก แอล จี หน้าดำกันอีกนะครับผม คุณสามารถเอาไปทำระบบ หนึ่งจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง ก็ได้นะ เพราะว่าเสียงกลางตัวนี้มันค่อนข้างที่จะเด่นเอามากๆครับถ้าใครสนใจอยู่ก็จัดได้เลยนะครับผม ดอกตัวนี้น่าเล่นมากๆ ราคาก็ถูกมากด้วยครับ กดที่ตะกร้าได้เลย หรือว่าถ้าใครยังตัดสินใจไม่ได้ ไปดูคลิปรีวิวเต็มได้ที่ช่องวิญญาณแมวครับผม